สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาพาเที่ยวพากินนะคะ
เข้ามาดีกว่าก็ไม่รู้ หรือว่าจะกินแล้วก็ถ่าย หรือเปล่าไม่ได้มา
ลิ้นจี่มาแล้วเหรอ อืมหอยแครง
ปลาหมึกจะมาเปล่า หรือมีมะขาม
หรือว่ามันสั่นๆอ่ะ ไม่ใช่ร้านนี้นะ
มะขามเพชรบูรณ์นะ
เออใช่มะขามเพชรบูรณ์
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ กินก็
หกสิบบาท
อุ้ยถูกว่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อถูก
เดี๋ยวตอนกลับค่อยมาซื้อนะ
หกสิบบาทเนี่ย
หรือว่ามันเชื่อมบลูทูธไม่ได้วะมันเลย
อืมเชื่อมบลูทูธไม่ได้
มันเลยสั่นๆอ่ะ
มันเชื่อมบลูทูธไม่ได้
โอ้ทุเรียน อ่ะมะม่วงหาวมะนาวโห ก็จะกินอะไรก็บอกนะ
ต้องดูที่อยากซื้อ เราไม่รู้ว่าอยากกินอะไร
แมงทอดมีนิดเดียวเอง
บอกแล้วเขาจะมีแต่แต่จิ้งหรีดตัวเล็ก กับไอ้ นี่ก็เป็นแมงดาทอด
อืม
เอออยากกินไส้กรอก
ไหน
เดี๋ยวก่อนยังไม่เจอร้าน
อันนี้อะไรขนมเบื้องยวน
ถ้าจะไม่มาแน่เลยปลาหมึก ปกติร้านอยู่ตรงนู้นนะ
ไส้กรอกนี่เหรอ
เออเดี๋ยวเขากลับมาซื้อ
ลูกใหญ่มากเลย มันสั่นเพราะว่าบลูทูธมันไม่เชื่อมต่อ
ใช่เหรอ
อืมรู้สึกมันสั่นสั่นเป็นระยะระยะ
แสดงว่าไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธตั้งแต่ตอนแรกที่เปิดมันต้องเชื่อมต่อก่อนแล้วก็ถึงจะเอาโทรศัพท์มาใส่
อืม มันถึงตั้งค่าไม่ได้ไง
อืมมันต้องตั้งค่าแต่แรก
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท มีแต่แบบซื้อกลับบ้านทั้งนั้นเลยอะไม่มีซื้อกินเลยอ่ะ
เออใช่
มันไม่แพงเลยแหละ
โชคชอบไม่ใช่เหรอ
กินเยอะเออ เกาหลีเผ็ด ก็ได้หมดหรอมั้งข้างหน้ามันเป็นร้านปลาหมึกก็หมดละ
เดี๋ยวลองไปดูว่าปลาหมึกมาหรือเปล่า นี่อะไร ยำข้าวทอด
ยำ ยำ ชิ้นละห้าบาทถูกกว่าร้านนั้นเยอะเลย
เออวันนั้นชิ้นละสิบบาทมั้ง
ลูกชิ้นแถมสองอืมแล้วก็ชิ้นสิบบาทใช่ไหม
เออเท่ากันเลยอ่ะ
อืมคนหิวซื้อร้านนี้เยอะ
อืม
จริงครับ
เหรอ
ร้อนๆเลยก่อนออกมาเก็บ
อ้าวเนี่ยปลาหมึก เอาไหม
ไม่เอา
อ้าว
หมดแล้ว
แล้วเราจะได้อะไรกินเนี่ย
ซื้อมะม่วงมะขามโอ้โหผมจะซื้อกลับบ้านนะเนี่ย โอ้สิบห้าบาทใช่ไหมเมื่อกี้หรือว่าปาว่ามีถูกกว่านั้นอีก
โต้นะที่เราซื้อสิบบาทตรงนู้น
เลิกร้านแล้วอ่ะ เอาไหม เอามาสักสักสองโลก็ได้
ก็รู้สึกว่ามันจะ
ไปไหน
เอามะม่วงเหรอ
เออซื้อมะม่วงก่อนเดี๋ยวเราเดินกลับมา
โจ๊กเลือกสิ
เรื่องไม่เป็นงั้นปลาเลือกมาถือให้
ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เอาต้น
ซื้อทีละสองโลสุกขาต้น ช้ำที่มันช้ำนี่คือโดนตะกร้อ
อ๋อครับ
อ๋อมันนิ่ม
มันแถบต้นมันช้ำก็โดนตะกร้อ ไม่ได้ร่วงค่ะโดนตะกร้า โดนตะกร้อ
ใส่กระเป๋าก่อน ใส่กระเป๋ายัง
ไหนแล้ว
แอลกอฮอล์ ไปฝั่งนู้นดีกว่า
อืม
ร้านมะขามนี่อยู่ก่อนนั่นเลยเนาะ
อืม
ที่ตอนเราเข้ามา
อืม
ไม่ได้ของกินเลยอ่ะ
อืม น้ำขำ
มะไฟมะไฟเชื่อมนี่เป็นยังไงเขาแกะให้เราเงี้ยเหรอ
ถ้าใครมะยมเชื่อม
แต่เขาแกะเปลือกออกแล้วนะ
อืม
นี่คืออะไร
ไม่รู้ กะเพรายี่สิบบาท
อ๋อ สิบบาทใช่ไหม
จำแวะมาเลยนะคะส้มตำค่ะ
โต๊ะนั่งด้วยเดี๋ยวจักรยานดีไซน์
น่าจะเอามอไซค์มานะ อืมเคฟกรอบนะ
อืมแล้วก็ อืม นมข้าวโพด
อืม
ยี่สิบ นู่นมาขามตรงนู้น อยู่เขาไก่ขยางอยู่ตรงนู้น ที่ปลาระเบิดบาทหนึ่ง
ชิ้นละหนึ่งบาท กล้วยปิ้ง
เออข้ามไม่ได้ว่ะ เลยร้านไปแล้วร้านตรงไหน
นี่ไปทางนี้ได้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อร้านตรงนู้น งั้นเข้าตรงนู้นก็ได้แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น อืมก็น่ากินมาก
เจออีกแล้วเครปเย็น
นี่ครับอ๋อตรงนี้ติดร้านไปได้ไหม
ไปได้
ตรงนี้ก็ได้
กลับมาซื้อมะขาม
อืมไม่ค่อยได้ได้กินนะหากินยากเหมือนกัน
อ่ะเลือกกระจาย หกสิบบาท
เอามะขามโลนึงครับ
เมื่อกี้น้องเดินผ่านไปแล้วหนึ่งรอบ
ใช่กะว่าจะกลับมาอยู่แล้ว
<laughs> โลหนึ่งหมดเลยใช่ไหมคะ
อ่าอ่าถุงละหนึ่งกิโล
อ๋อ
มันจะกว่านิดเดียวค่ะ
เอาอันนี้ก็ได้นะ
เดี๋ยวพี่เลือกให้เลยเนาะ
ให้เขาเลือก
เอาเอาสวยๆ เออแต่อันนี้แหละสวยเลยฝักใหญ่
ครับเอาละครับ
อ่ะเอาตังค์ออก
เท่าไหร่
หกสิบบาท
เออหกสิบบาทค่ะลูก
อ่ะ
ของเพชรบูรณ์นะคะ
อืม
เนื้อไม่เป็นราแห้งดี อ่าเดี๋ยวพี่หญิงทอนให้
นะ ตอนนี้ได้แต่ของนี้นะยังไม่ได้กินเลย
ข้าวยังไม่ได้กินได้ของหวานแล้ว
ถูกครับ อะไรลูกชิ้นทอดเหรอ
จะอิ่มไหม
โอ้คือชิ้นละสิบบาทอ่ะแต่ร้านนั้นมันชิ้นละเท่าไหร่นะก่อนห้าบาทเอง
ห้าบาท ก็ชอบกิน
จริงๆก็กินได้นะ
ก็ไปกินดีแต่ว่าไม่กิน
เออสักสักสองชิ้นเออสักห้าชิ้นก็ได้ ห้าบาทใช่ไหม
อืม
ห้าชิ้นเท่าไหร่วะ
สิบแถมสิบแถมหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เออน้องปลาจะได้ถ่ายด้วยไง โอ้โหสิบเลยเหรอ
ก็สิบชิ้นก็ยี่สิบห้าบาทเอง
ปลาไม่กินนะ ฮะ
เอาสิบชิ้นห้าสิบ
เออแต่ว่าน้องปลาไม่กินไง
เหรอเอาแค่ห้าชิ้นเองเหรอ หมอนทอง
น้อยเหรอน้อยไปเหรอ
กลัวไม่อิ่มไง
ก็น้องปลาไม่กินไง แล้วแต่ถ้าซื้ออย่างอื่นก็หลากหลายดีนะ
ก็ป่าไม่ชอบอ่ะ
ไม่ไม่ได้ขี้งกนะแต่ว่าจะได้หลากหลาย ไข่ป๊อปยี่สิบบาท
อืม
คล้ายๆอย่างของร้านนั้นเลย เดินสองรอบแล้วเนี่ยร้านอยู่ข้างหน้านู่น
อันนี้ของเล่นของกินยุคเก้าศูนย์
เอาผัดไทยไปห่อหรือไม่สั่งเขาไปก่อนเดี๋ยวมา
เอาผัดไทยห่อหนึ่ง อ๋อใส่ตังเลย
อ๋อเอาใส่ตรงเหรอ เออคืองั้นซื้อผัดไทยกับไอ้อันนั้นไปละซูชิไปละแล้วก็ไปหาที่นั่ง
อืม
นี่ครับ สวัสดีครับ
เขาไม่ได้ถ่ายเขาทำเลยเพราะว่าเขาทำอะไร
อืม ไม่ขอเขาว่าแบบตอนทำได้ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรเอาไว้วันหลัง
เป็นมือแล้วป่ะ จักรยานนั่นน่ะ
เลี้ยงดวง
ไอเอส
แต่ไทยไม่เป็นอะไรก็กินเผ็ดไม่ค่อยได้ ไม่เกลียดหรอก
สองรอบแล้ว เดินทางเดิน น้ำนี่เอาน้ำในรถแล้วนะ
อืม
ไม่ซื้ออันนี้นะ
อันนี้เมี่ยง
เนี่ย เรา ทำกินไม่เป็นนะ มันเป็นเมี่ยงกรอบๆใช่ปะ
อืม
เออคนตักอยู่ อ๋อมันจะอยู่ถัดจากร้านไอ้นั่น
ก็จะเอาอันนั้นใช่ไหม
แล้วก็ เออเอา ร้านนั้นอ่ะ ร้านนี้จริงๆก็น่าซื้อนะสองชิ้นอืม
เนี่ยคนเต็มเลย ไก่เกาหลี
อยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อนู่นนั่นนะ สองรอบแล้วไม่รู้ว่าตอนกลับเดินออกข้างนอกดีกว่ามั้ง เยอะ มันก็เยอะเหมือนกันนะ ไปดูแล้วมันก็น่ากินอยู่นะ ห้าบาท แล้วช่วงถือให้
สิบแถมสองนะ
เอาเอาไปสิบก็สิบกินด้วยกัน
ต้องให้กินนะ ถ้ามาถ่ายมาตักใกล้ๆ เราตักเลย
ให้ถือของอยู่เยอะแยะเลย
เออเราจะถือให้ไหมพี่โชคไม่ถ่ายใกล้
เดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายใกล้ๆให้
อืมเลือกเลือกเลือกปาไม่ได้เป็นคนกิน แล้วค่ะ ห้าสิบพอดี
อันนี้ใช่ไหมของเราใช่ไหม
เออเอา
เออ เออ สิบใช่ไหม
สิบสองชิ้น ห้าสิบบาท
อุ้ยใส่ผิดด้าน ใช่หรือเปล่าวะ ด้านนี้แหละเนาะ
ไม่เอา ไม่มี เอาถือเลย
มันจะพอไหมล่ะเนี่ย
สิบสองชิ้นได้อยู่
เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
ห้าบาททุกชิ้นเลยครับ
กี่ชิ้นแล้วนับด้วย
อันนี้ไม่พอแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สิบสองชิ้น
อืม มันใส่กล่องเพิ่มได้ไหมครับ
อีกกล่องหนึ่งก็ได้ครับ
เฮ้ยทำไมเราจะเอาอันใหญ่ตั้งแต่แรกน้องปลาไปหยิบทำไมอันเล็กมา
ไม่เห็นตรงนั้นมีแต่อันเล็ก
เมื่อกี้แปดอันแล้วใช่ไหม
อืม
ต้องลองนี่มา แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด ก็สิบสองเนี้ยกันนะ
ตังอยู่ไหน
กี่บาทเอามาห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ต้องแบงค์ร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวใส่ก่อน ลงไปข้างๆก่อน
หยิบง่าย
หยิบไปก่อนก่อน เอาเลย
เต็มมือเลย ปั่นจักรยานมานั่น
เออปัดยังไงวะเนี่ยเต็มมือแล้วเนี่ย
มีแกงหัวตาลแกงส้มแกงหยวก
นี่ข้างฝั่งนี้ข้างฝั่ง ออกไปข้างนอกเลยไหม
อืม จักรยานหายแล้วมั้ง จอดจักรยานทิ้งไว้
จริงๆที่นั่งก็เยอะเลยนะแต่ไม่ได้เอาจักรยานมา
ไม่เคยได้นั่งตรงนี้เลย ปั่นจักรยานมานะคะแต่มาเดินตลาดของเต็มมือเลยค่ะ กาดนั่งยองติดกับน้ำปิงนะคะน้ำปิงเมืองตาก
ไม่สั่นนะ มือเราหรือเปล่าสั่นอะ ปิดไปเถอะมันไม่ได้เดินในตลาดแล้วพอเลย
ไม่ติด
มันผ่านบรรยากาศไปแล้ว
ห่อหมก อ่ะ เต็มจักรยานแล้ว
เยอะเลยเออ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ